วงการไฟลุก ดาราสาวทรงโต โดนเมียหลวงราวีปมรักลับๆหนุ่มสายเปย์ เปิดศักราชความฮอตต้นเดือนธันวาคม วงการบันเทิงต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อมาดามกุ๊งกิ๊ง เพื่อนบ้านขาเมาส์คนดังออกมาเผยปมร้อนแรงของดาราสาวทรงโต ที่ผ่านมาไม่กี่งานแสดง แต่สร้างชื่อไว้เพียบ ด้วยหุ่นสะบึมและอินเนอร์เกินต้าน จนหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ต่างพากันตกหลุมรักแต่เรื่องราวไม่จบแค่ความแซ่บของตัวเธอ เพราะว่าล่าสุดสาวทรงโตคนนี้ตกเป็นข่าวดราม่า เมื่อหนุ่มกระเป๋าหนักที่เปย์ให้เธอแบบจัดเต็ม ดันมีบ้านใหญ่คอยตามราวีไม่หยุด แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยสาวทรงโตเปิดใจเล่าเองว่า เธอรู้จักหนุ่มสายเปย์คนนี้จากการไปทำบุญที่วัด ก่อนจะเริ่มพูดคุยและสานสัมพันธ์กันเรื่อยมา งานนี้ฝ่ายชายเปย์หนักแบบไม่เกรงใจบัญชีธนาคารทั้งคอนโดรถ และก็ไลฟ์สไตล์สุดหรู แถมยังแอบคบกันแบบลับๆ แม้จะรู้ว่าฝ่ายชายมีเมียหลวง ตอนแรกก็คิดจะเลิกค่ะ แต่เขาทั้งใจดีและรักเรา เราเลยไม่อยากตัดเขาออกจากชีวิต สาวทรงโตกล่าว พร้อมกับย้ำชัดเจนว่า ฉันไม่ได้ผิดศีลข้อสามเพราะเรารักกัน อย่างไรก็ตามความรักที่ซ่อนเร้นนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ เมื่อเมียหลวงออกโรงตามจิกไม่ยั้ง ทั้งรังควานด่าทอ และขู่จะแฉต่อสาธารณะ จนเกิดเหตุการณ์ปะทะกันในที่สาธารณะ ทำให้สาวทรงโตถึงกับต้องหลบหนีแบบหัวซุกหัวซุน ฟากชาวเน็ตเสียงแตก บางก็วิจารณ์เรื่องศีลธรรม บางก็เห็นใจสาวทรงโตที่ตกอยู่ในวังวนรักสามเศร้า งานนี้จะจบแบบ happy ending หรือดราม่าสุดพีค คงต้องติดตามกันต่อไป แล้วคุณล่ะ ทีมไหน ทีมสาวทรงโต หรือว่าทีมเมียหลวง ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ